ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ มาดู mix นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ วัน นะครับ เอ วัน เอ ดี เอส พี นะครับ เอ ดี เอ แปด เอ แปด ดี เอส พี นะครับ ตัวนี้นะครับ เล่นบลูทูธได้นะครับ เล่นบลูทูธได้แล้วก็เล่น ยู เอส บี ได้นะครับนะครับ เล่นบลูทูธได้นะครับ เล่น ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้ครับ มีไฟ มีไฟ phantom ด้วยนะครับ ไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้ครับ ไฟ สี่สิบแปด โวลต์ครับ อ่า แจ็ค แจ็ค output ไปหา อี คิว หา cross แจ็ค อ่า main out นะครับ ก็จะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เป็นแจ็ค balance นะครับ แล้วก็มีแจ็ค อ่า แบบ phone นะครับ แบบ phone แจ็ค output แบบ phone ด้วยนะครับ แบบ อ่า แจ็ค phone แจ็ค mono นะครับ แจ็ค unbalance นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เป็นแจ็ค balance นะครับ แล้วก็มีเสียบหูฟังนะครับ ตัวนี้ครับ เสียบหูฟังนะครับ aux ก็จะมี aux หนึ่งสองนะครับ aux หนึ่งสอง ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันครบนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ อ่า มีเอฟเฟกต์ในตัว มี อ่า สไลด์ เอ็ม พี สาม หรือเล่น ยู เอส บี นะครับ หรือบลูทูธนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ถือว่า mix ใช้ได้นะครับแปด channel นะครับแปด channel สนใจก็ทักทายเข้ามาครับ อันนี้อะแดปเตอร์ของมันนะครับ อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์นอกครับ หม้อแปลงนอกนะครับนี่ครับ นี่ครับ แข็งแรงไม่หลวมนะครับ เสียบ อ่า เอ ซี input นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนั้นไลฟ์สดเมื่อวานวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ราคา อ่า ลงไว้เท่าไหร่นะ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ขอลดราคาลงมาอีกครับ กลัวเพื่อนๆพี่น้องว่าแพงไปนะครับ เอาเป็นราคาอยู่ที่ สองพัน บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ สองพัน บาทรวมส่งนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ ร้าน เทคคอมแอนด์ซาวด์ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี อ่า ทางช่อง YouTube อ่า เทคคอมแอนด์ซาวด์มหาสารคามด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook หจกจุดเทคคอมแอนด์ซาวด์มหาสารคามนะครับ ภาษาไทยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์มหาสารคามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ